ลงให้เป็นแนวทางช่วยกันการสนับสนุนในการกดไลค์และส่งสติกเกอร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้ากราบขอบพระคุณนะที่เมื่อคืนติดตามกันเยอะนะคะ ก็ เอ่อเช้านี้นะแอดบีก็มาลงให้เหมือนเดิมเลยนะคะ คือเพิ่มเติมลาว อี เอ็กซ์ นะคะ ก็อย่าลืมใครเห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ลาว อี เอ็กซ์ วันนี้นะลาว อี เอ็กซ์ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะจ๊ะเราจะให้ทุกคนทำการวิ่งศูนย์ นะศูนย์กับสี่นะ ให้เลือกเอานะว่าตัวเองจะเล่นตัวสองตัวนี้ไหนนะ และตัววินก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปด ให้ทำการจับมัดกันให้หมดเลยเด้อจ้ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้เป็นสี่แปด สี่หก ห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ สี่เจ็ดแปดนะ วิ่งบนรูดล่างของ แอด บี แอด บี ฟันให้เป็นสี่แล้วจ้ะ ต่อมาจะเป็นนิเคอิเช้าวันที่ยี่สิบแปด ให้วิ่งศูนย์ สองนะคะ วิ่งลูดศูนย์ สองนะ ตัววิน สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ทำการจับมัดกันให้หมดเลยแล้วจ้ะ ได้เด่นสองตัวบนล่างนะ ตัวนี้นะ ตัวเจาะของ แอด บี จะเป็นสองเจ็ด สองสาม ศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ สองเจ็ดหนึ่ง วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวของ แอด บี จะเป็นสองนะจ้า สองนะจ้า ต่อมาจีนเช้าวันที่ยี่สิบแปด ให้วิ่งศูนย์ หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัววินนะจะเป็นเจ็ด สาม สี่ หก ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะจ๊ะ ตัวเจาะเจาะให้เป็นหกหนึ่ง สี่หนึ่ง สามศูนย์ สี่สามศูนย์ หนึ่งหกเจ็ด วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งเด้อตัวนี้นะ รับอยู่นะคะตัวนี้นะ แล้วถ้าใครนะอยากจะมาอยู่บ้าน แอด บี ให้ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้เลยนะ สองสี่ สองสี่นะจ๊ะ ยู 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 ไอ สองสี่สองสี่นะ เปิดบ้านให้เข้าฟรีกันอยู่ตอนนี้นะ อันนี้ก็คือฮั่งเส็งเช้าวันที่ยี่สิบแปดเด้อจ้า ให้ทำการกันวิ่ง ลูดนะ สองตัวนี้นะ วิ่งลูดสองตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัววินก็จะเป็นหก สี่ สาม เจ็ด ทำการจับมัดกันให้หมดเด้อ จะได้เด่นสองตัวบนล่างเด้อจ้ะ แล้วตัวนี้นะจะเป็นตัวเจาะนะ เจาะให้เป็น แปด เจ็ด หก สี่ สาม แปด สี่ สอง แปด แปด เจ็ด หก วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นแปดเด้อของแอดบีเด้อจ้ะ แต่ถ้าใครอยากเล่นสองตัวก็ตามใจเลยนะ เราสองตัวก็จะเป็นสองกับแปด ให้วิ่งกับรูดนะ ตัวไหนก็ได้เด้อจ้ะ เลือกกันเอาเด้อนะ เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆ ปังๆกันไปเด้อจ้า เมื่อคืนทั้งรวยทั้งปังนะ รวยปังมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนะ เข้ามานะ เข้ามาแอดบ้านแอดบีนะ U U U I นะ I สอง สี่ สอง สี่ ตัวนี้เด้อจ้า นั้นแอดบีขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้ะ